ทักขิณาวิภังคสูตรเป็นพระสูตรที่เกี่ยวกับผลบุญของการให้ทานที่พระนางมหาประชาบดีโคตมีท่านได้ถวายผ้าแก่พระพุทธเจ้า โดยอยู่ในพระไตรปิฎกไทยฉบับหลวงเล่มที่ 14 สุตตันตปิฎกมัชฌิมนิกายอุปริปันธาตหน้าที่ 342 ข้อที่ 706 ทักขิณาวิภังคสูตรนั้นเป็นพระสูตรที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงเกี่ยวกับเรื่องของการถวายทาน หรือทักษิณา โดยมีการแยกแยะประเภทของทานและอานิสงส์ของทานต่างๆ เหตุการณ์นั้นก็คือพระนางมหาประชาบดีโคตมี ท่านนำผ้าไปถวายที่พระวิหารนิโคธาราม เขตพระนครกบิลพัส โดยที่พระนางมหาประชาบดีโคตมี ซึ่งเป็นพระมาตุจฉาก็คือน้า และพระมารดาพี่เลี้ยงของพระพุทธเจ้านั่นเอง ได้ทรงนำผ้าห่มคู่ใหม่ ที่ทรงกรอได้และทอด้วยพระองค์เอง มาถวายแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า โดยเฉพาะเจาะจงถึง3 ครั้ง แต่พระพุทธเจ้าก็ทรงปฏิเสธที่จะรับเป็นการส่วนพระองค์ และพระพุทธองค์ก็ทรงตรัสแนะนำให้พระนางนั้นถวายแก่พระสงฆ์ โดยให้เหตุผลว่า เมื่อถวายแก่สงฆ์แล้วก็จะเป็นอันว่าพระนางนั้นได้บูชาทั้งพระพุทธเจ้าและพระสงฆ์ด้วย ในครั้งนั้นพระอานนท์ท่านก็กราบทูลขอให้พระพุทธเจ้านั้นทรงรับผ้าของพระนางมหาประชาบดีโคตมี โดยที่ท่านพระอานนท์ท่านก็ชี้แจงถึงอุปการะอันใหญ่หลวงของพระนางที่มีต่อพระพุทธเจ้า คือทรงเลี้ยงดูเมื่อพระมารดาสวรรคต และอุปการะอันใหญ่หลวงที่พระพุทธเจ้าทรงมีต่อพระนางก็เป็นเหตุให้พระนางนั้นได้ถึงพระรัตนตรัยเป็นสรณะ ได้งดเว้นจากอกุศลกรรม ได้ประกอบด้วยความเลื่อมใสไม่หวั่นไหวในพระรัตนตรัย ในพระพุทธเจ้าพระธรรมและก็พระสงฆ์ และท่านหมดความสงสัยในอริยสัจทั้งสี่ โดยที่พระพุทธเจ้าทรงรับรองว่าถูกต้องถูกแล้วถูกแล้วอานนท์ และทรงตรัสต่อไปว่า แม้การตอบแทนผู้มีอุปการะอย่างนี้ด้วยการกราบไหว้ ลุกรับทำอัญชลี ทำสามีจิกรรมหรือด้วยปัจจัยสี่คือจีวรบิณฑบาตเสนาสนะคิลานปัจจัย ก็ยังไม่นับว่าเป็นการตอบแทนอย่างดีด้วยดีแล้วพระพุทธเจ้าก็ได้ทรงจำแนกทานออกเป็นสองประเภทหลักๆก็คือ 1. ปาติปุคลิกทาน และ 2. สังฆทานการให้ทานในสงฆ์ พร้อมทั้งระบุอานิสงส์ที่แตกต่างกันไป อย่างเช่นประการแรกก็คือทักษิณาที่เป็นปาติปุคลิกทาน คือเป็นการถวายเจาะจงบุคคล มี 14 ประการก็คือการถวายทานเจาะจงบุคคลได้แก่ 1. ถวายในพระตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า 2. ถวายในพระปัจเจกสัมพุทธเจ้า 3. ถวายในพระสาวกอรหันต์ 4. ถวายในท่านผู้ปฏิบัติเพื่อทำอรหัตผลให้แจ้ง 5. ถวายในพระอนาคามี 6. ถวายในท่านผู้ปฏิบัติเพื่อทำอนาคามิผลให้แจ้ง 7. ถวายในพระสกทาคามี 8. ถวายในท่านผู้ปฏิบัติเพื่อทำสกทาคามิผลให้แจ้ง 9. ถวายในพระโสดาบัน 10. ถวายในท่านผู้ปฏิบัติเพื่อทำโสดาปัตติผลให้แจ้ง 11. ถวายในบุคคลภายนอก ก็คือผู้ปราศจากความกำหนัดในกาม 12. ให้ทานในปุถุชนผู้มีศีล 13. ให้ทานในปุถุชนผู้ทุศีล และ 14 ให้ทานในสัตว์เดรัจฉาน ซึ่งปาติปุคลิกทาน ผลทักษิณานั้นอย่างต่ำก็คือ 1. ให้ทานกับสัตว์เดรัจฉานนั้นได้ผล100 เท่า 2. ให้ทานกับปุถุชนผู้ทุศีลได้1,000 เท่า 3. ให้ทานกับปุถุชนผู้มีศีลได้100,000 เท่า 4. ให้ทานกับบุคคลภายนอกผู้ปราศจากความกำหนัดในกาม ได้บุญแสนโกฏเท่า ประการที่ 5 ให้ทานกับผู้ปฏิบัติเพื่อทำโสดาปัตติผลให้แจ้งขึ้นไป จนถึงพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จะได้บุญนับไม่ได้ประมาณให้ได้ ซึ่งการให้ทานกับพระอริยะนั้นได้บุญมากมายมหาศาล ส่วนประการที่สองก็คือทักษิณาที่ถึงแล้วในสงฆ์หรือการให้สังฆทานนั่นเอง หลักๆก็จะมี7อย่างก็คือการถวายทานแก่หมู่คณะหรือสงฆ์ได้แก่ 1. ถวายทานในสงฆ์สองฝ่าย ที่มีพระพุทธเจ้าเป็นประมุขคือยังมีพระพุทธเจ้าอยู่ 2. ถวายทานในสงฆ์สองฝ่ายในเมื่อตถาคตปริพานไปแล้วให้ทานภิกษุและภิกษุณีสงฆ์ 3. ถวายทานในภิกษุสงฆ์ 4. ถวายทานในภิกษุณีสงฆ์ 5. ให้ทานโดยแจ้งต่อสงฆ์ว่าขอได้โปรดจัดภิกษุและภิกษุณีจำนวนเท่านี้ขึ้นเป็นสงฆ์แก่ข้าพเจ้าแล้วถวายทาน 6. แจ้งต่อสงฆ์ว่าขอได้โปรดจัดภิกษุจำนวนเท่านี้ขึ้นเป็นสงฆ์แก่ข้าพเจ้าแล้วถวายทาน และ 7. แจ้งต่อสงฆ์ว่าขอได้โปรดจัดภิกษุณีจำนวนเท่านี้ขึ้นเป็นสงฆ์แก่ข้าพเจ้าแล้วถวายทาน ซึ่งอานิสงส์ของการให้สังฆทานนั้นมีผลบุญที่นับไม่ได้ประมาณไม่ได้ พระพุทธองค์ท่านทรงตรัสว่าแม้ในอนาคตกาลจะมีแต่ภิกษุที่เป็นโคตรภูคือเป็นผู้ที่บวชเพียงเพราะสืบวงศ์โดยที่มีผ้ากาสาวะพันคอ เป็นคนทุศีลมีธรรมที่ลามกแม้การถวายทานเฉพาะสงฆ์ในเหล่าภิกษุนั้นคือการถวายที่เป็นสังฆทาน ก็ยังมีผลนับไม่ได้ประมาณไม่ได้ พระพุทธองค์จึงทรงตรัสว่าไม่กล่าวปาติปุคลิกทานว่ามีผลมากเมื่อเทียบกับทักษิณาที่ถึงแล้วในสงฆ์ก็คือสังฆทานและพระองค์ยังทรงตรัสถึงความบริสุทธิ์แห่งทักษิณาอีก4ประการ ก็คือทานจะบริสุทธิ์มากน้อยเพียงใดก็ขึ้นอยู่กับคุณธรรมของผู้ให้ และคุณธรรมของผู้รับด้วยโดยที่พระพุทธองค์ทรงตรัสว่าประการแรกก็คือ บริสุทธิ์ฝ่ายทายกก็คือผู้ให้ ผู้ให้ที่มีศีลมีธรรมบริสุทธิ์ และผู้รับก็คือปฏิคาหกผู้ทุศีลมีธรรมลามกไม่บริสุทธิ์ก็จะมีผลมากสำหรับผู้ให้ยิ่งถ้าเป็นผู้ให้ที่มีจิตเลื่อมใสของที่ได้มาโดยชอบธรรมและเชื่อในเรื่องของกรรมและผลของกรรมก็จะมีผลมากส่วนประการที่สองบริสุทธิ์ฝ่ายปฏิคาหกคือผู้รับโดยที่ผู้ให้ทุศีลมีธรรมลามกไม่บริสุทธิ์และก็ผู้ให้เนี่ยได้ของมาโดยไม่ชอบธรรมด้วย แต่ว่าผู้รับนั้นเป็นผู้มีศีลมีธรรมงาม และก็เป็นผู้ที่บริสุทธิ์ฉะนั้นความบริสุทธิ์ก็จะเป็นฝ่ายปฏิคาหกก็คือผู้รับผู้รับเองก็ย่อมจะได้ผลส่วนประการที่3นั้นก็คือไม่บริสุทธิ์ทั้งสองฝ่ายทั้งผู้ให้ก็เป็นคนทุศีลมีธรรมลามกไม่บริสุทธิ์และผู้รับเองก็ทุศีลมีธรรมลามกไม่บริสุทธิ์พระพุทธองค์ตรัสว่าไม่มีผลที่ไพบูลย์คือไม่ได้ผลบุญที่ดีส่วนประการที่4ก็คือบริสุทธิ์ทั้งสองฝ่าย ผู้ให้ก็เป็นผู้ที่มีศีลมีธรรมงามบริสุทธิ์ และผู้รับเองก็มีศีลมีธรรมงามที่บริสุทธิ์ การให้แบบนี้ก็มีผลมาก คือมีผลที่ไพบูลย์ ได้รับผลได้รับอานิสงส์ และพระพุทธองค์ท่านยังตรัสอีกว่า ทานที่เลิศกว่าอามิสทานทั้งหลายก็คือ ทานที่ผู้ให้เป็นผู้ปราศจากราคะ ได้ของมาโดยธรรมมีจิตเลื่อมใสดี เชื่อกรรมและผลของกรรมอย่างยิ่ง แล้วให้ทานในผู้ปราศจากราคะ ทานนั้นถือว่าเลิศกว่าอามิสทานทั้งปวง ก็คืออย่างเช่น โสดาบันให้ทานกับโสดาบัน สกทาคามีให้ทานกับสกทาคามี อนาคามีให้ทานกับอนาคามี และสูงสุดก็คือ พระอรหันต์ให้ทานกับพระอรหันต์เนี่ยถือว่าเลิศกว่าอามิสทานทั้งปวง ทักขิณาวิภังคสูตรนี้ก็อยู่ในพระไตรปิฎกไทยฉบับหลวงเล่มที่ 14 สุตตันตปิฎกมัชฌิมนิกายอุปริปันธาตหน้าที่ 342 ข้อที่ 706